สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มช่องยิ้มแย้มทีวีนะคะ วันนี้หนูยิ้มหนูแย้มจะมาเล่น snow นะคะ จับเลยค่ะ นี่นะคะ
ไม่มีมาไผ่ด้วย
นี่ ถึงเนื้อมันจะไม่เหมือน
ไม่ได้
หิมะปลอมนะคะ แต่มันก็ราคาถูกแล้วก็ปลอดภัยนะคะ หนูแย้มทำเป็นไข่ได้ไหมคะ ไข่อยู่รังนก สมมติว่านี่เป็นรังนกเนาะ อ้าว ปั้นเป็นไข่สิลูกไข่ ไข่ในรังนก หิมะหล่นใช่ไหมคะ
หิมะหล่น
นี่
กัน
ทำหิมะโปรยๆ หนูแย้มจะทำเป็นรูปอะไรคะ
หิมะ
อ๋อ หิมะ โอ้ ทำเป็น snowman เวอร์ชั่นแปลกนะคะ อย่าลืมใส่ตาให้มันด้วยนะคะ ใส่ตา ใส่มือ ใส่เท้ามันด้วยนะ
ใกล้ข้าง
อันนี้ก็ให้เขาเล่นได้เล่นเพลิดเพลินนะคะ การจับสัมผัสนะคะ ไหนตามันคะ หนูแย้มไหนตา ตาอยู่ไหน แล้วแขน เท้า เท้าอยู่ไหนคะ เท้า จมูก เอ๊ะ ไม่เห็นมีจมูกเลย
แม่ ข้างในอยู่ไหน
อีกข้างนึงอยู่ไหน โอ้โห มาแล้วนะคะ ครบแล้ว snowman ของหนูแย้ม เอ๊ะ ต่อไปเป็นของหนูยิ้มบ้างไหน เอ๊ะ snowman ของหนูยิ้ม
มันหลุดไปแล้ว
อ๋อ มันหลุดไปแล้วเหรอคะ
แต่เลย
อ๋อ ทำใหม่ไหม
ไม่ทำ เก่ง
เอ๊ะ อันนี้มันปั้นเป็นไข่ได้ไหมคะ ไข่นก กลมๆ หนูยิ้มปั้นให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ ปั้นไข่นกกลมๆ
ไม่ยอมไม่ยอมแมว
ค่ะ นี่เดี๋ยวคุณแม่จะช่วยหนูแย้มนะคะ ตอนนี้หนูแย้มจะทำเป็นปราสาทเจ้าหญิง ปราสาทเกล็ดหิมะนะคะ
ไม่จับจับแก้ขาจี
นี่ปราสาทเจ้าหญิงเอลซ่า
จะ ให้มัว
นี่ปั้นขึ้นรูปเหมือนทรายเลยนะคะน้องๆ เนื้อเหมือนทราย แต่มันเป็นสีขาวน่าเล่นนะคะ นี่
แล้วก็ใส่
เนี่ย ติดข้างบนเลย เยี่ยม ปราสาทเอลซ่า ปราสาทหิมะ นี่นะคะ ฝั่งยิ้มบ้างมาช่วยกันหน่อยค่ะ ทำเป็นสามเหลี่ยมค่ะ ใช่หนูยิ้มอย่างนั้นแหละค่ะ บีบขึ้นมาอย่างนี้ แตะแตะแตะ เสร็จหรือยังคะ เล่นได้เพลิดเพลินนะคะ เอามาเลยตกแต่งเลยค่ะ เสร็จแล้วปราสาทเอลซ่าของหนูยิ้ม
ทำไมจำไปขี่
ตกแต่งเลยค่ะ หนูยิ้มตกแต่งเลย
กด
เสร็จ
จีอีว่าเรานมมา
ค่ะ นี่ของหนูแย้มดูสิ โอ้โห ปราสาทมีชีวิต นี่มีตา มีแขนด้วย ใช่ไหมคะ มีขาด้วย
เอ้ย
เอ๊ะของหนูยิ้มบ้าง อ๋อ ตอนนี้หนูยิ้ม โรยหิมะใช่ไหมคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้หนูยิ้มหนูแย้มขอตัวบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายพี่ๆก่อน
บ๊ายบาย
ค่ะเดี๋ยวลืมอะไรนะคะหนูยิ้ม
วันนั้นกดใจกดใจให้พี่ มาแล้วนะ
ค่ะ